ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มาเรื่องต่อไปสายต่อไป ต้นนิวคาสเซิลรออยู่นะครับคุณต้น
สวัสดีครับป๋าออส
แม่มานุ่มละมุนละไมเลยนะครับคืนนี้เป็นเรื่องของ รุ่นน้อง รุ่นน้องไปเจอมาหรือว่ารุ่นน้องเล่าให้ต้นฟังจ๊ะ
ใช่ครับป๋าออส รุ่นรุ่นน้องไปเจอมาเลยครับแล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึง
นะฮะเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นท้ายวัด นะฮะเรื่องท้ายวัดโอเคคุณต้น
ใช่ครับ ครับผม
น้องไปเจออะไรมาเชิญเลยฮะ
ครับผมก็สวัสดีป๋าออสพี่นศแอดมินแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไปได้ยินได้ฟังมาจากรุ่นน้องคนหนึ่งตอนเอ่อ สมัยที่ผมยังเป็นทหารกองประจำการอยู่นะครับก็จะย้อนไปเมื่อราวๆสักสิบห้าปีที่แล้วครับป๋าออส
ฮะ ฮะฮะ
ก็คือผมเนี่ยเป็นทหารรุ่นห้าศูนย์สองส่วนน้องเนี่ยก็เป็นทหารรุ่นปีห้าหนึ่ง ก็เข้ามาผัดหนึ่งพอแยกย้ายขึ้นกองขึ้นอะไรแล้วเนี่ย ก็เริ่มสนิทกันก็เลยอ่ะมีเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยมาคุยกัน
ครับ
เป็นเรื่องที่เจ้าตัวเองเนี่ยเจอเองแล้วก็เล่าให้ฟังก็คือเรื่องมีอยู่ว่าครับก็คือตอนสมัยที่ ไอ้เจ้าน้องคนเนี้ยเขาชื่อว่าน้องเอ็ม
ฮะ
ตอนนั้นเอ็มเนี่ยอายุประมาณสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ากำลังแบบอยู่ในวัยแบบฉกรรจ์เลยนะฮะก็พอจบม
ฮะ ฮะ
หกมามาหมาดๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือพอจับทหารเสร็จปุ๊บพอรู้ว่าเป็นปุ๊บก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไร
ฮะ
ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแม่ คือเอ่อเอ็มเนี่ย แม่เนี่ยจะเป็นคนอุดรส่วนพ่อเนี่ยจะเป็นคนกรุงเทพ
ฮะ
อ่าพอปิดเทอมเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแม่ที่อุดรนะฮะอยู่ในอำเภออำเภอหนึ่ง ก็ตามภาษาของเด็กอ่าชนบทตามบ้านนอกกับป่าออสพอไปอยู่ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย เจ้าเอ็มเนี่ยก็มีเพื่อนมีฝูงมีอะไรกันอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
แล้วกิจวัตรประจำวันของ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 เด็กๆวัยรุ่นตาม ตามบ้านนอกตามอะไรอย่างเงี้ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะแบบว่า
ฮะ
ยิงนกตกปลาอะไรกันไปอย่างเงี้ยไปตามเรื่องตามราวป่าออส
ครับ
ก็คือในกลุ่มเขาจะมีอยู่กันประมาณ สามสี่ คนก็จะมีเบิร์ดมีเอ็มมีก๊อฟมีเบลมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
สี่คนเนี้ยก็คือถ้าเป็นเรื่องเรื่องทำบาปเรื่องอะไรเนี่ยโหแบบถนัดเลย
อ๋อ
ทีเนี้ยก็มีเรื่องที่แบบว่าที่จะต้องจำจนจนไม่ลืมเลยอะ
ฮะ
ที่ก็ก็คือเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะครับ
ฮะ
ก็คือวันนั้นเนี่ย เอ็มและเพื่อนเนี่ยพอถึง ช่วงเย็นช่วงอะไรเนี่ยก็จะออกดักหนูหาปลากัน
อืม
ปกตินะครับ
ฮะ
ก็จะไปเลาะตามเอ่อตาม ตามเถียงนาแม่ป้าออสถ้าถ้าผมผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเถียงนานะ
ฮะ ฮะ
ที่น้องเล่าให้ฟังอ่าก็เลาะกันไปเรื่อยก็หลังจากที่วันนั้นพอดักหนูปักเบ็ดหาปลาทอดแหอะไรตามห้วยหนองคลองบึงอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็พอเสร็จวันนั้นปุ๊บเขาก็กำลังแบ่งแบ่งพวกปลาพวกอะไรที่จับกันมาได้เนี่ยคือสี่คนเนี่ยพอ คือ แบ่งหน้าที่กันไปคนนั้นปักเบ็ดคนนั้นทอดแหอะไรคือพอจับมาได้กี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมาหารสี่กัน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
ฮะ
ทีนี้วันนั้นเนี่ยก็ช่วงเวลาประมาณสัก สองสามทุ่มแหละหลังจากที่ปักเบ็ดช่วงเย็นพอช่วงประมาณทุ่มเนี่ยก็จะไปเที่ยวดูไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็กำลังขณะที่กำลังแบ่งปลากันอยู่เนี่ยก็สังเกตเห็นว่าเอ่อข้างหน้าเนี่ยมีเงา ตะคุ่มตะคุ่มของของลุงคนนึงอะนะฮะ
ฮะ
เดินมา ก็ ไอ้เจ้าเอ็มเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะทำไมลุงคนนี้หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนแต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหน
ฮะ
ลุงแกก็เดินผ่านไปกับพร้อมกับแบกเอ่อแบก แบกเหมือนเป็นข้องอะป่ะออสที่เขาใช้ใส่ปลานะครับเป็นใบใหญ่ๆเลย
ฮะ
เดินผ่านกลุ่มของไอ้เจ้าสามสี่คนนี้ไปก็ทำให้พวกเด็กหนุ่มไอ้พวกเนี้ยมองกันว่าเอ้ยทำไมลุงคนนี้ไปหาปลาที่ไหนมาทำไม ได้เยอะจังเพราะว่าที่เห็นเนี่ยปลาเนี่ยมันมันเต็มเต็มในข้องที่ลุงคนนั้นแบกไปเลยป่ะออส
ฮะ อาอา
ก็หลังจากวันนั้นพอหลังจากแบ่งปลาเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปพอมาอีกวันหนึ่งเนี่ย เจ้าเอ่อไอ้เจ้าเอ็มเนี่ยก็มีความคิดขึ้นได้ว่าเออเฮ้ยคุยกับเพื่อนว่าเราน่าจะไปหาปลาแถวๆที่ลุงคนนั้นแกหากันบ้างนะ
เออ
ก็น่าจะได้เยอะนะเพราะวันนั้นที่เห็นกันอ่ะคือเห็นทั้งสี่คนเลยว่าลุงเนี่ยหิ้วปลามาเยอะเลยแต่ก็ไม่ได้ถามเขาว่าหาที่ไหน
ฮะ
พอคิดได้แบบนั้นป่ะออส เอ็มบอกว่าทั้งสี่คนเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดิน ไปดูไอ้แถวแถวที่ลุงคนนั้นแกหาสิ
อืม
ว่ามันเป็นตรงไหนนะทำไมปลามันเยอะจังทำไมเราหาแล้วไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ฮะ
ซึ่งบริเวณที่ลุงคนนั้นไปหาเนี่ย ที่เอ็มไปหาแถวนั้นเนี่ยก็เป็นบริเวณท้ายวัดหลังหมู่บ้าน
ฮะ
ก็คือในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีวัดมีอะไรอยู่ตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยป่าออส
ครับครับ
พอ เอ่อตกค่ำวันนั้นเนี่ยทั้งสี่คนก็ค่อยเดินตามทุ่งนาก็ไปเดินดูแถวแถวบริเวณวัดซึ่ง ไปเดินดู ตามบ้านนอกสมัยก่อนนะป่าออสมันคือมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ประมาณสิบห้าปีที่แล้วก็จะมีพวก
ฮะ
ห้วยหนองคลองบึงอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นปกติ ก็พอเดินไปก็เห็นลุงเอ่อคนเมื่อคืนเนี่ย
ฮะ
ที่เดินผ่านกลุ่มพวกเขาไปเมื่อคืนเนี่ย ก็พอเดินไปถึงปุ๊บก็เห็นว่าลุงคนนี้กำลังทอดแหอยู่บริเวณแถวๆนั้นนะป่า
ครับ
ก็ทั้งสี่เนี่ย ก็มองไปที่ลุงก็สังเกตว่าเอ้ยทำไมพอลุงคนนั้นเหวี่ยงแหไปที่ไหนเนี่ย มันเหมือนมันมีปลาเนี่ยป่ะอ๋อติดขึ้นมาเต็มแหเลย
ฮะ โอ้
อ่าไอเอ็มบอกผมก็งงอ่ะพี่คือมันเออแบบ แบบมีได้เยอะทุกรอบเลยจน
คือปลามันเยอะว่างั้นเถอะเออ
เรียกว่า ใช่ป่ะอ๋อคือปลามันมันชุมและปลามันตัวใหญ่คือลุงแกเก็บใช่ไหมแหวแกไอ้นี่มาแล้วแกก็แบบว่าเอาเอาวางโยนในบนนี้แล้วแกก็หันมาเก็บอะไรอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
พอไอ้สี่คนนี้เห็นปุ๊บว่าเฮ้ยปลาตัวใหญ่แล้วมีเยอะก็เลยอยากจะได้บ้างก็เลยจับตาดู
ฮะ
ลุงคนนั้นแบบ อยู่เอ้ยแกมี
คืออันนี้อยู่ห่างๆป่ะคุณต้น
เทคนิคอะไรว่า ใช่ใช่ป่ะคือเหมือนเหมือนสมมติว่าลุงลุงอยู่เอ่อตรงตรงขอบบ่ออีกอีกฝั่งหนึ่งไอ้กลุ่มพวกเนี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับป่ะก็คือ
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า
คือคือยืนดูอยู่เหมือนอยู่คนละฝั่งเหมือนอยู่หัวคลองท้ายคลองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ จนเอ่อจนแกก็ได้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 จนไอ้ที่ข้องที่แกใส่เนี่ย
ฮะ
ก็จะไม่จะไม่พอใส่อยู่แล้วป่ะออส
ฮะฮะ
พอทีนี้พอดูอยู่สักพัก หนึ่งเนี่ยความโลภก็เริ่มแบบว่า ก็ คืออยากได้อ่ะตามเด็กวัยรุ่นอ่ะคือยังไงก็ต้องเอาให้ได้เยอะกว่าลุงอ่ะ
อ่า อ่า
ก็คิดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวคุยกับเพื่อนแล้วว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าเรารีบมาจองที่หาปลาก่อนตะลุงวันเนี้ยเราก็น่าจะได้กลับบ้านไปเยอะแน่ๆอ่าพอนัดแนะกันแน่เสร็จปุ๊บทั้งสี่คนเนี่ยเอ็มเบิร์ดกอฟอะไรและเพื่อนเนี่ยอ่ะก็นัดแนะกับเพื่อนกันเป็นอย่างดีทีนี้เนี่ย
อืม
พอถึงหัวค่ำเนี่ย ก็มากันแต่หัวค่ำเลยป่าออสก็คือห้าหกโมงเย็นเนี่ยตรงอื่นไม่เอาละ
อ่า
ทุกทีเคยไปปักเบ็ดตรงนั้นตรงนี้ทีนี้พอถึงหัวค่ำปุ๊บเนี่ย สี่คนเนี่ยก็มานี่เลยมามุ่งมาไอ้ตรงที่ลุงคนนั้น หาแล้วได้เยอะเหมือนเหมือนเมื่อวานเลย
ครับ ฮะ
ทีนี้ป่าออสพอเอ็มบอกว่าพี่ คือผมเนี่ย ผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยเป็นเป็นนักทอดแหคนหนึ่งนะที่แบบว่าเออแบบ แม่นอะไรประมาณนี้มันก็คุยแล้วมันไปแต่วันนั้นเนี่ยป่าออสปรากฏว่าพออีตอนที่ทอดไป
ฮะ
เท่าไรเท่าไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ปลาเลย
เออ
คือทั้งแหทั้งอะไรไอ้เพื่อนที่เหลือพอคือจากตอนแรกที่มันจะได้เฮ้ยต้องได้ตัวใหญ่เหมือนเหมือนลุงคนนั้นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งแหทั้งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวกูไปปักเบ็ดแล้วกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแล้วกัน
ฮะ
ปรากฏว่าคือ ไม่ว่าจะทำยังไงอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้อยู่ดีปะออส
ฮะ
ทีนี้พอพออยู่ไปนานๆครับก็ชักเริ่มดึกเริ่มมืดเริ่มสักสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ยืนแบบเซ็งๆก็คุยกันเอ๊ะ
ฮะ
ลุงคนนั้นไปไหนทำไมวันนี้ไม่เห็นลุงเลยทุกทีจะเห็นแกมา
อ่า
หาปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ็มก็บอกเออถ้ามาวันนี้ก็ก็จะ ถ้าเจอเนี่ยก็จะถามหน่อยว่าเอ้ยลุงลุงทำยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พอยังไม่ทันที่จะไอ้นี่เสร็จเลยป่าออสปรากฏว่า ทั้งสี่คนเนี่ย ได้ยินเสียงดังตุ้ม คือมันมีเสียงเหมือนอะไรตกไปในน้ำอะป้าออสคือถ้าเป็นแถวบ้านเราแถวภาคกลางก็คือจะเป็นเหมือนพวกลูกมะพร้าวพวกอะไรเงี้ยที่ร่วงลงน้ำเสียงมันก็จะดังๆหน่อยอะป้าออส
ครับ ฮะ
ไอ้ทั้งเอ็มบอกว่าพอผมได้ยินเสียงนั้นปุ๊บผมทั้งสี่คนเนี่ยก็หันไปมองเป็นตาเดียวเลยหันไปพร้อมกันเลย ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือลุงคนเนี้ย ยืนทอดแหอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ้าว
ใช่ป้าออสคือจากเมื่อวานอะ ไอ้ไอ้ไอ้สี่คนเนี้ยยืนดูอยู่ตรงเนี้ยไอ้ลุงทอดทอดแหอยู่ตรงไอ้ไอ้หัวบ่อวันเนี้ยไอ้ไอ้สี่คนเนี้ยไปหัวบ่อไอ้ลุงเนี่ยมามายืนทอดแหอยู่ตรงที่ไอ้สี่คนเนี้ยยืนอยู่เมื่อวาน
ฮะ ฮะ คือสลับที่กัน
ใช่ป้าออสซึ่ง เอ็มบอกผมงงมากเลยเฮ้ยลุงมาตอนไหนวะ ก็ทอดแหเท่าไหร่ไปทิ้งไปไปเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ปลาก็ติดมาเยอะทุกทีเลยป้าออส
เออ
แต่ทีเนี้ยเอ็มบอกว่าเอ็มก็เลยแบบสงสัยเลยเออทีนี้พอเพ่งดูเพ่งไปเพ่งมาเนี่ยป้าออส ปรากฏว่าเอ้ยมันเริ่มแปลกตาว่ะไอ้จากไอ้ อย่างอย่างอย่างถ้าแหเนี่ยป้าออสคืออย่างเวลาเขาถือเนี่ยเขาก็จะเอาแขนกลางคืออันนี้ผมก็ไม่เคยทอดนะเขาก็จะเอาแขนกลางไว้แล้วก็จะเอาแบบว่าไอ้ตรงที่เป็นโซ่ๆอ่ะ
ฮะ
ห้อยไว้ อ่ะ ทีเนี้ยปรากฏว่าไอ้จากที่คิดว่าเป็นแหที่ตะลุงคนนั้นถือเนี่ย
ฮะ
ปรากฏว่าไม่ใช่แหป้าออสเอ็มบอกว่าพี่
ฮะ
พอผมดูดีๆนะมองไปมองมามองไปมองมาเนี่ย
ฮะ
จนสุดท้ายพอดูจนแน่ชัดเจนแล้วว่าคืออะไรเนี่ย มันบอกว่าพวกผมยืนตัวแข็งกันสี่คนเลยทั้งสี่คนเห็นเหมือนกันเลยป้าออส
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นและไอ้ตะลุงคนนั้นเอาทอดไปนะป้าออส
ฮะอ่าอ่า
แกเอาเป็นพวงหลีดอะป้าออส
ว้าย
เป็นพวงหลีดใช่เป็นพวงหลีดอะประมาณสามสี่อันนะโยนเข้าไปในไอ้ตรงตรงตรงหนองน้ำอะป้าออส
เออ
แล้วปลาตัวใหญ่อะก็ติดขึ้นมา
ว้าย
ซึ่งมันเป็นพวงหลีด เอ็มบอกว่าเฮ้ยไอ้ลุงเนี้ยใช้พวงหลีดทอดแหแล้วพอมีปลาติดมาเนี่ย แกก็เอาไปเทลงในในในข้องที่ที่ใส่ปลาเนี่ย
เออ
ป้าออสพวงหลีดไว้นี่แล้วปรากฏว่าไอ้ข้องที่ใส่ปลาที่บอกว่าคิดว่าเป็นข้องเนี่ยพอมองไปดีๆเนี่ย
เออ
เห็นเต็มเต็มตาเลยปอรู้ไหมมันคืออะไร
คืออะไร
มันเป็นโลงศพอะ
ว้าย
<laughs> ใช่ป่ะออสคือมันเป็นโลงศพคือ ไอ้ตะลุงคนเนี้ยเอาพวงหลีดเนี่ย
เออ
โยนไปในน้ำเนี่ยแล้วปลาก็ติดมาแล้วพอดึงขึ้นมาคือเหมือนมันลอยขึ้นมาติดมือป่ะออส
ฮะว้าย
ไอ้เด็กๆพวกเนี้ยดูตอนแรกก็คิดว่าเป็นเป็นแหทีนี้พอดูใกล้ๆเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่แหมันเป็นพวงหลีด
ว้าย
แล้วพอ พอได้ปลามาเนี่ยเขาก็เอาไปเทใส่ในโลงศพ พอเทเสร็จพอทั้งสี่คนนั้นเริ่มรู้แล้วว่า
ฮะ
ว่าเจออะไรอ่ะแต่จะร้องก็ร้องไม่ออก
อ๋อ
ทีนี้เนี่ย ก่อนที่ภาพจะตัดไปเนี่ยเอ็มบอกว่าสิ่งที่ผมเห็น สิ่งที่ผมเห็นชัดๆคาตาเลยนะพี่
ฮะ
คือตาลุงคนนั้นเนี่ยเอาปลาเอาปลาปลาที่เทใส่ลงไปที่เราเห็นแล้วเป็นเหมือนพวกปลาช่อนปลาสลิดปลาอะไรอย่างเงี้ยปลาออส
เออ อืมอืมอืม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่ ปลาออสดูมันเป็นปลาอะไร
เอออะไร
มันเป็นปลาไหล
เฮ้ยเชี่ย
เอ็มบอกว่าเป็นปลาไหลนับแบบเกือบร้อยตัวกำลังชัยอะไรอยู่ในโรงอ่ะ
คือปลาไหลมันกินศพอะตามความเชื่อนะ
ทีเนี้ย ใช่ปลาออส เอ็มบอกว่าคือชัยอะไรอยู่ในอยู่ในโรงอ่ะเต็มเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยคือเหมือนเหมือนแบบว่า
เออ
ลุงแกอยากให้เห็นอ่ะ
อืมอืม
เหมือนแบบว่าร่างแกเนี่ยค่อยๆดัน ขึ้นมาผ่านปลาไหลมาก็ซึ่งก็เป็นร่างของลุงคนนั้นนั่นเอง
โอ้ย จริงเหรอคือร่างแกอยู่ในโลงศพที่ปลาไหลกินไว้
จริงปลาออส ใช่ใช่แล้วปลาไหลก็ชายอยู่ปลาไหลคือปลาไหลนี่แบบตัวดำเมี่ยมตัวอ้วนเลยนะปลาออส
เออ
ทีเนี้ยเอ็มบอกว่าก่อนที่เอ่อสติผมจะดับบูบไปเนี่ยเสียงที่ได้ยินลอยมากระทบ
อืม
หูเนี่ย
อืม
คือได้ยินเสียงลุงคนนี้บอกว่า เออเอ็มบอกว่าคือเขาพูดเป็นภาษาอีสานนะครับนี่ผมพูดไม่ถูกเขาบอกว่า
ครับ
อยากได้ไม่ใช่หรือมาเอาไปสิปลาน่ะเอาไหม
โอ้ ย อืม
พูดอย่างเงี้ยตอน
ฮะ
ทีเนี้ยเอ็มบอกว่าพอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยภาพตัดไปเลย เพราะมันจะมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเออเป็นเวลาประมาณเอ่อตีหนึ่งตีสองนั่นแหละก็คือมีพวกพ่อแม่ชาวบ้านเนี่ยมาดูกันเต็มเลยก
โอ้ เดี๋ยว็นะ
คือเหมือนว่า
ต้น
ครับ ครับตอน
สี่คนดับหมดเลยเหรอ
หมดเลยปะออสเอ็มบอกวูบไปหมดเลย
โอ้ย
ที่รู้ว่าวูบไปหมดคือเพราะว่าพอพอตอนเช้าที่มีพวกเอ่อพวกคือไม่ใช่เช้าปอดคือตอนกลางดึกกันแหละเพราะว่าพวกพ่อพวกพวกแม่พวกอะไรพวกชาวบ้านเห็นว่าเอ้ยไอเด็กสี่คนนี้ปกติไปหาปลาเนี่ยประมาณไม่เกินห้าทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยมันก็จะกลับบ้านกันมาแล้ว
เออ เออ เออ
วันนี้ทำไมไม่กลับเขาเลยออกมาดูกันว่ามาเออมาไปหาปลาที่ไหน
เออ
ซึ่ง ทางแม่ก็บอกว่าก็ไม่คิดเลยว่าว่าจะมาหา ปลาอยู่แถวนี้มาหาอะไรท้ายวัดแบบนี้ก็คือรู้สึกตัวมาพร้อมกันเลยพอรู้สึกตัวมาพร้อมกันเนี่ยเยี่ยวแตกเลยป่ะออทั้งสี่คนเลย
โอ้ยเออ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 
แล้วแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเออที่ตรงเนี้ยที่ท้ายวัดเนี้ย
อืม
ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไม่มีใครกล้ามาหาปลากันหรอก
เออ
คือ เอ่อเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีตาลุงคนหนึ่งตาคนเนี้ยเขาชื่อตาบุญหลาย
ฮะ
ก็คือเขาจะชอบเอ่อชอบกินเหล้าอ่ะเปล่ากินเหล้าแล้วแกก็จะชอบหาปลาเป็นชีวิตจิตใจเลย
ครับ
แต่ทุกๆวันเนี่ยแกก็จะออกตักเบ็ดทอดแหอะไรของแกอย่างเงี้ยพอแกหาปลาได้อ่ะแกก็จะไปขาย
ฮะ เออ
พอทีเนี้ยพอเอาไปขายปุ๊บพอขายทุกวันทุกวันพอมีอยู่ครั้งหนึ่ง เอ่อแม่แรกฟังพวกชาวบ้านบอกว่าเออแกหายไปหลายวัน
อืม
แกหายไปหลายวันชาวบ้านก็คิดว่าเอ้ยคงคงไม่ได้หาปลามั่งคงก็คงไม่มีอะไรหรอกก็คงหาปลาหาอะไรกันปกติ
ฮะ
แล้วทีเนี้ยก็มีชาวบ้านเนี่ยไปหาปลา ไปหาปลาแล้วก็ดักได้ปลาไหลตัวใหญ่ๆเนี่ยตอนทุกวันทุกวันเลย
ฮะ ฮะ
ก็แปลกใจว่าทำไมแถวนี้ปลาไหลมันชุมจังว่าเออมันแปลกนะก็เลยเกิดความคิดว่าเออถ้าถ้าเราดักไว้เยอะๆหมายถึงว่าดักกระจายไว้หลายๆที่เนี่ยมันก็น่าจะได้เยอะ
ฮะ ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ย มีจังหวะหนึ่งแกบอกว่าแกเดินไป ไปตรงนั้นเลยป่ะออสไอ้ตรงบริเวณตรงที่ไอ้สี่คนนั้นเห็นเนี่ยอ่าใช่ที่เห็นแกยืนทอดแหอยู่เนี่ยปรากฏว่า
อืม ท้ายวัดอะนะ ฮะ
แกก็เดินไปเดินมาเนี่ย ปรากฏว่าแกไปเจอศพตาบุญหลายเนี่ยนอนตายลอยน้ำอยู่อะป่าออส
เอ้ย เออเออเออ
แล้วปรากฏว่าพอนอนตายลอยน้ำเนี่ยพอแกเห็นปุ๊บแกก็ คือตอนนอนตายเนี่ยนอนคว่ำหน้า
ฮะ
พอแกเห็นปุ๊บแกก็จะไปพลิกปรากฏว่าพอไปพลิกเนี่ยต่อ
อ๋อ
ลำตัวแกมีปลาไหลอะไชอยู่ทั้งตัวเต็มตัวเลยอะ
โอ้ ย เออ อือหือ
ไอ้ชาวบ้านนั่นบอกว่าแบบเป็นร้อยอะคือไชจนเนื้อแกหายไปเกือบหมดอะ
ฮะ โอ้โห
นั่นแหละครับก็คือตั้งแต่นั้นมาที่มีชาวบ้านไปไปเจอศพตาบุญหลายเนี่ย
เออ
เอ็มบอกว่า คือเอ็มเนี่ยเพิ่งเรียนเพิ่งเพิ่งมาอยู่บ้านแม่คือไม่รู้ว่ามีประวัติอย่างนี้อยู่
ฮะ ฮะ เออ
แล้วชาวบ้านบอกว่าคือตรงเนี้ย ไม่มีใครกล้า เยื่อย่างกลายเข้ามาเลยถ้าเกิดแบบหลังตะวันตกดินไปแล้วอ่ะคือไอ้พวกคนหาปลาพวกชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้กันเพราะว่า
ฮะ
เคยมีคนมาอย่างเงี้ยแล้วเห็นว่ามีคนหาปลาอยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอ เห็นว่ามีเอ้ยมีเพื่อนหาปลาว่าเดินไปดูที่ใครว่าเผื่อจะพอรู้จักกัน
เออ
ปรากฏว่าเดินพอเดินไปดูเนี่ยก็เห็นเป็นตาบุญหลายเนี่ย
อ๋อ
ยืนไอ้ตรงหน้าเนี่ยมีพวกปลาไหลพวกอะไร อย่างนั้นนะป่ะอ๋อยืนอยู่บนยืนอยู่ข้างบนเนี่ยยืนรอทอดแหทั้งตัวจะมีปลาไหลชายอยู่อะ
เออ ฮะ ฮะ อุ้ย
แค่นั้นแหละตั้งแต่นั้นมาก็นั่นแหละก็เป็นที่แบบโจษจันกันไปทั้งหมู่บ้านเลยว่าเออเนี่ย
เออเออ
ตรงเนี้ยเจอผีตาบุญหลายเจอผีตาบุญหลายจนไม่มีใครกล้าออกมาเลยครับตอนกลางค่ำกลางคืนแถวบริเวณนั้นน่ะ
ครับ โอ้
จนทีเนี้ยไอ้ไอ้เด็กสี่คนเนี้ยไอ้ไอ้เจ้าเอ็มในหัวโจกคือไม่รู้ไงแล้วไม่คิดว่าจะเจอก็ไป
อืม อืม ฮะ
นั่นแหละก็เลยไปเอาแถวนั้นเข้า ก็เลยนั่นแหละครับป้าออสก็เลยเจอตาบุญหลายจัดการซะตั้งแต่นั้นมาเอ็มบอกว่า ผมก็ไม่กล้าไปไหนอีกเลยจนจนกลับมาอยู่กรุงเทพมาเป็นทหารเนี่ย
โอ
ก็
้
มันก็ไม่ได้กลับไปบ้านแม่อีกเลยนั่นแหละครับ
โอ้
เรื่องราวที่น้องเล่าให้ฟังก็จะมีประมาณนี้ป้าออส
โอ้โหคุณต้นจริงๆแล้วหลังวัดอะมันมันเป็นเขตอภัยทานหรือเปล่าหรือว่าเมื่อก่อนก็ไม่มีใช่ไหมมันเป็นเขตอภัยทาน
ใช่ป่ะออสแต่ว่าไอ้ทางโซนทางทางทางโซนนู้นอะทีนี้ผมผมก็ไม่รู้ไงน้องมันเล่าคือไม่รู้ว่าไปแอบหาหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ คือ มัน มันก็ทุกที่แหละมันมันมันก็ทุกที่นะมันก็จะมีคนแอบแอบไปแบบเนี้ยแหละคุณคุณต้นคุณผู้ฟัง
ครับ
นะฮะเพราะว่า
ครับ
ที่นั่นน่ะคือปลามันรู้สึกปลอดภัยมีที่อยู่ที่กินไง
อ่า
ใช่ไหมแต่คนที่มันก็แอบแอบไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะแต่ดังที่อย่างที่
ครับ
เอ็มน้องคุณต้นเล่าเลยว่าคือปลาไหลเนี่ยมันกินซากเน่าเปื่อยอ่ะ
ครับ
มันกินซากเน่าเปื่อยแล้ว แล้วโอ้โห
ครับ
แล้วศพมันเน่ามันอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันก็กินโดยธรรมชาติอ่ะ
ครับ
โอ้
ครับ
โอ้โห คือนึกภาพตามนะว่ามันชัยชัยชัยจนแบบท้องไส้พลิกออกมาเป็นโพรงอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห
อืม ครับ แล้วน้องผมบอกว่าตอนที่เห็นแบบว่าเออนอนชายในโรงอ่ะเป็นร้อยเปล่าวะแบบยุยเยยุยเยเลยอ่ะ
อืม ใช่ คือก็ เท่าที่แกจับได้อะแล้วแกก็โยนใส่โยนใส่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในวันในวันก่อนหน้าที่ไปอ่ะที่เห็นแกสะพายมาอันนั้นก็น่าจะเป็นข้องใหญ่ๆจริงๆอะแหละเป็นแหเป็นอะไรจริงๆแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
พอวันนั้น
ครับ
บุกไปถึงที่แกไงแกก็เลยแบบ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไปตรงนั้นเลยตรงที่ที่ที่แกจมน้ำตายตรงนั้นเลยแล้วโดนปลาไหลชัยอ่ะ
โอ้ อืมอืม นะฮะ น้องมีนบอกว่าพ่อเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน นะครับเอ่อคุณ
อืม
อะไรเนี่ยอักษรา ลิขิตนะฮะปลาไหลที่จับได้เยอะเยอะก่อนหน้านั้นคงจะอร่อยนะ นะฮะ
อืม
หลายคนก็บอกผมป๋าเองก็เคยฟังเรื่องเล่านะคุณต้นคือตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กๆแหละคนแถวบ้านเนี่ย
ครับ
เขาก็
ครับผม
เขาก็ กินปลาไหลกันแหละในกรุงเทพเนี่ยนะ เขาบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาไม่กินเขาผู้ใหญ่เขาเล่ากันเราก็เผือกตั้งแต่เด็กแหละ
ครับ
เขาบอกว่า
ครับ
พอเอามาทำอ่ะมาผ่าท้องมาเจอนิ้วคนอยู่ในท้อง
อืมครับ
เออเขาก็เลยไม่กิน เจอนิ้วคน
อืม
นะฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวแล้วนะคุณต้นคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าไม่กินแล้วปลาไหลเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยง
ครับ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
อ๋อมีเลี้ยมีเลี้ยงใช่ไหมเปล่า
มีเขาเลี้ยงขายนะฮะเลี้ยงเลี้ยงมีเลี้ยง
อืม
นะฮะ
ครับ
โอเคครับผมสนุกเชียวคุณต้นป่าก็ลุ้นตามไปด้วยเลยอะ
ครับนั่นครับอ๋อเรื่องราวมันก็มีประมาณนี้แหละครับผม
นะฮะ โอเคครับผมต้น
ครับขอบคุณมากครับป้าออส
<laughs> ฤดูกาลหน้านะ
ต่อรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันครับคุณต้นขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ